มาทำอะไรคะวันนี้
ขับรถค่ะ
ขับรถ มาเที่ยว เที่ยวไหน
แข่งรถ
ไม่มาเที่ยวที่ไหนเนี่ยเรามาที่ไหนกัน บิ๊กซี มากับใครบ้างคะ
ป๊าป๊าน้องแม่ แล้วก็หนู
หนูชื่ออะไรล่ะ เด็กหญิงอะไร
มาอยู่
เด็กหญิงอะไร
พยาคามาคี
ชื่อเล่นชื่อน้อง
มาอยู่
โอ้สนุกไหมอ่ะ
สนุก ว้าวมีลูกขนมด้วย
เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยที่กินอยู่เนี่ย
ลูกอม
ลูกอมเขาเรียกลูกอมอะไร
ลูกอมโคลา
โคล่า เห็นจากไหนอะทำไมอยากรู้ว่ามันต้องเป็นขนมอ่ะ
ก็หนูเห็นในที่หนูดูอ่ะหนูดูแล้วก็หนูก็หยิบ
อ๋อ
ชอบ
ดูใน YouTube เหรอ
หนูรู้ว่าต้องเป็นลูกอมเพราะหนูเห็นเขา ถูกกิน
อ๋อ
และหนูก็ไปซื้อโคลา
โอเคเอาฝากกดไลค์กดแชร์มาอยู่หน่อยเร็ว บอกเร็ว
กดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะบ๊ายบาย